เอาพูดถึงเกมนี้ครับเสมอหนึ่งแต้มแรกของฤดูกาลครับ
ครับก็ อึดอัดนะครับเป็นเกมเยือนเกมแรกนะครับรวมถึงน้องๆที่มาเยือนไทยด้วยครับผมก็ช่วงแรกนะครับเราอาจจะดูแบบเก่งๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า น้องๆเพิ่งจะ ขึ้นมาและเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวแรกทุกคนนะฮะแล้วก็ เหมือนกับเกมที่แล้วนะครับช่วงแรกที่โดนกดดัน ก็ทำให้แกว่งๆไปนิดนึงแต่พอ เราตั้งเกมได้นะครับก็ สามารถที่จะสู้ได้ครับผม
มีโอกาสได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมเนี่ย เสียดายไหมครับจังหวะนั้น
ก็เสียดายครับแต่ก็อย่างว่าเป็นจังหวะ ทั้งสองทีมเป็นจังหวะเปิดแล้วทีนี้มันก็ มีโอกาสในการที่จะสวนกลับนะฮะแล้วก็แต่ก็ ไม่ไม่ถึงกับเสียดายครับผมก็น้องๆทำเต็มที่แล้วก็ เราก็พยายามให้น้องๆเอ่อเล่นด้วยวิธีการของเราครับผม
โอเคมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับพี่โบ้ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ